เฟรมขอเอานกไปก่อนนะคะ นก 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 เตรียมตัวค่ะทุกคน เอาแบบตึงๆเลยนะ เอาแบบ นัดเดียวเที่ยวสวรรค์เลยนะ 8685537 ค่ะ 8685537 มาได้เลย เธอจ๋าอยากวิ่งไปทักแล้วบอกว่ารักเธอ คิดนานว่านี่มุกนี้ น่ารักจังเลย สวัสดีพี่จันเจ้าด้วยนะครับไอ้เต้า อยากเล่นด้วยแต่อยู่ใด โอ้โห silver ก็มาได้ ขนาดแต่ก่อนอะมีตัวแบกเฟรมอะไออะบรอนซ์ จัดกิจกรรมแข่งไหมขอสัก300ไลค์ละกันตอนนี้200ละมารัวๆหัวใจให้หน่อยเร็วเฟรมอยากเห็นหัวใจรัวๆเพิ่งมาค่ะเต้าเฟรมสวัสดีไอ้เต้าปณิดาด้วยลืม add ไอ้เต้าสศิวิมล ทำไมไม่เตือน ทำไมไม่รู้จักเตือน <laughs> เตือนเฟรมด้วยนะ เฟรมชอบเพลงนี้อะแต่ว่าเฟรมร้องได้แค่ท่อนเดียวอะ อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ทำแบบไมโครเวฟ ร้องได้แค่นี้อะ แต่ชอบอะ อันนี้อย่าเรียกว่าชอบเลยเนาะถ้าร้องได้แค่นี้ สวัสดีครับดีค่ะ สวัสดีไข่มุกด้วยนะคะ ไม่อยากเตือนขี้เกียจ เตือนหน่อย บายล่ะ ผมยาวๆเนาะวันนี้ มาทันไหมครับทันสิครับ อยู่ในใจเลยมา ชาลาเดอร์ขอบคุณครับไอ้เต้าปณิตา หน้า Facebook อุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้า Facebook มันจะแบบว่ามีชื่อเล่นแบบ ได้เนาะแบบว่าเฟมไปเลยเฟมเฟมไปเลย แม็กแม็กแม็กกี้อย่างเงี้ย สวยจังเลยขอบคุณไข่มุกครับ ปากกา สวัสดีครับผมมาครั้งแรกสวัสดีครับมาสิรออุ่น หนูเริ่มกลัวแล้ว หนูเริ่มกลัว หนูเริ่มกลัวพี่โอมแล้ว อุ่นอะไร หมายถึงให้หนูวอร์มเหรอ กระตุกไม่ใช่กระติกต่างหากอ้าว สนุกเฉย ดาดีดาดีดา อุ้ยลืมโชว์สกายวิงเลยอะสกายวิงกูตายตก น่ารักจังขอบคุณค่ะเดี๋ยวเฟยขอปิดเพลงแล้วกันเฟยจะตั้งใจเล่นเกมสักตาหนึ่งให้เด็กมันดูว่าการตั้งใจเล่นเกมมันเป็นจังใดวะซัน พี่เฟรมขี้ลืมเฟรมทำหลายอย่างอยู่แล้วเฟรมก็ชอบ ลืม ลืมแค่ชั่วคราวนะไม่ได้ลืมตลอดนะเพราะว่าแบบบางทีเฟรมก็ยังแบบ ยังจำแม็กกี้ได้ตลอดอะไรเงี้ย เลิกเล่น Free Fire ดีไหมอ่ะรอให้เฟรมเลิกก่อนค่อยเลิกละกันโอเคปะแฟร์
I just wanna stay bad, stay mad,
ดีครับ สวัสดีเจ้านัดด้วยแหวะ
I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna
ฉันไม่เคยได้อยู่ในชีวิตของแม็กกี้
I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the
เสียงชกนะคะโอ้โหเร้าใจจริงๆ
being cautious, I'ma go cause some pain,
กินสลัดไหมไอ้อ้วนโอ้โห พูดเบาๆก็เจ็บอุ้ยเสียงอะไรอะ เสียงดังตึง เน็ตเฟซไม่ได้หลุดใช่ไหมอะทุกคนยังอยู่ดีใช่ไหมวันนี้เน็ตบ้านมันเป็นอะไรไม่รู้อะมันชอบหลุดอะ ไปตัดคลิปก่อนนะได้เลยค่ะเพิ่งมาสวัสดีมุจรินด้วยครับอันยองครับที่รัก เพิ่งมาก็ดีละค่ะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นสร้างห้องกันนะคะ500ไลค์เฮ้ยมันจริงๆด้วยเน็ตมันหลุดจริงๆด้วยพี่โอม กอดใครไม่อุ่นเท่ากอดเรานะเฟย ไม่ลองไม่รู้ อยู่ขอบคุณครับ ไปตัดคลิปก่อนนะได้เลยครับ <coughs> พี่อ่านชื่อหนูผิดมุจจิรานันท์ ขอโทษขอโทษเพิ่งมาครับสวัสดีธนากรครับเล่นด้วยได้ไหมครับได้สิครับน่ารักขนาดนี้ทำไมจะเล่นด้วยไม่ได้ล่ะเฮ้ยทำไมเก้าอี้เป็นอย่างนี้ ว่าหนูนั่งไม่ตรงตลอดเวลาเลยป่ะชีวิตนี้ อ่ะจะพยายาม 9 stream 2ได้ไหมอ่ะคืออะไรเหรอคะหมายถึงดูโอเหรอ เฟรมเล่นรอยอดไลค์นะคะเมื่อไหร่ที่ยอดไลค์ครบเดี๋ยวเราสร้างกันนะป่านนั้นคงจะมีคนมาเล่นกับเราแล้วแหละสู้ๆค่ะทุกคน เฮ้ย มีแต่อันน่าสนอู้กระเป๋า3เอาเลยเอาเลย
Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life.
อยากใช้ซองชาร์จบ้างอะ แต่ติดที่เล่นไม่เป็นนะสิประเด็น หัดเล่นซองชาร์จดีไหมไอ้เต้า ตัดเสร็จแล้วไวมากโอ้เดี๋ยว ขอกำลังใจสอบหน่อยค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้แบบได้ที่หนึ่งไปเลย มันกระตุกนิดๆใช่ปะ อันไหนกระตุกอะเน็ตเราหรือว่าเน็ตเฟรมอะ ทุกคนมีใครกระตุกหรือเปล่าครับมาดูครั้งแรกครับสวัสดีพอตเตอร์ครับสวัสดีคนน่ารักสวัสดีคนน่ารักกว่า เอาทำไมร้องไห้หรอ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ก็แชร์เป็นกำลังใจให้เต้าเฟรมสุดหล่อด้วยนะว่าซัน มาแล้วนะสวัสดีเต้าธัญรัตน์ด้วยนะคะสวัสดีครับ มาค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคนสู้ๆ บอกกระตุกโอเคได้แต่หน้ามานี่เริ่มแล้ว ร้องเพลงให้เฟรมฟังหน่อยทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วเนาะแบบว่าเข้ามาในอุ้ยกระตุกกระตุกจอ เข้ามาในตี้เฟรมอะแล้วก็แบบ ร้องเพลงให้เฟรมฟังสักเพลงหน่อยนะเฟรมอยากฟัง โอ้โหจอ เหงาอะเฟรมเหงา
Chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast.
ก็ปกติดีนี่ไม่กระตุกหน้ามาเด๋ออุ้ย
Coming all caps.
มันทำให้เราดูแย่ใช่ไหม
Someone's gonna help me, ain't nobody
สวัสดีครับพี่เฟรมสวัสดีด้วยนะคะ
that's all
หมัดมันมองไม่เห็นเลยหลังจากถือเคียว
the throne back. I'm sick of being cautious.
อยากได้คาตานะอยากอวดคาตานะใหม่อะคาตานะใหม่ชื่อว่า Black Honor น่ารักเป็นสีม่วงทุกคนน่ารักมาก เดี๋ยวจะเอาให้ดูอยู่นะคะแป๊บนึง ขอ ใช้ชีวิตในการเล่นเกมสแปร stream 2 รอบได้ไหมอู้วันนี้น่าจะรอบเดียวนะคะ แล้วก็ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะมาเวลาเดิมค่ะ 8 โมงตรง เปลี่ยน ทุกคนว่าไงอะ ใช้ซองควงดีกว่า 8 โมงตรงทุกวันนะคะต่อไป ตื่นไม่ทันก็ตื่นตอนไหนค่อยมาตอนนั้นไม่ต้องรีบใช่ไหม โหทำไมเฟรมไม่มีอะไรเลยอะของเฟรมอะ ไอซ์บอลสักกะลูกเดียวก็ยังไม่มีเลยทุกคนไปหากัน เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม พี่เฟรมสวยจังเลยครับขอบคุณค่ะ ลงกี่โมงอะอ้วนเดียว คำว่าอ้วนพูดเบาๆก็เจ็บ ร้องไห้แป๊บ ปอกี่แชร์แล้วว่า 1,008 ล้านแชร์ ทุกคน500ไลค์เดี๋ยวเราเริ่มสร้างห้องกันนะคะสร้างแจกห้องละ500เพชรนะคะจะแจกจนกว่าจะครบ 10,000 เพชรนะคะเพราะว่าเฟรมจะฉลองผู้ติดตามครบแสนเนาะ เพราะฉะนั้นก็กิจกรรมเฟรมจะเฉลี่ยละกันเพราะเฟรมไม่รู้ว่าเราจะมากันวันไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเฟรมจะจัดกิจกรรมทุกวันจนกว่าจะครบ 10,000 เพชรโอเคปะถ้าวันนี้ครบเลยพรุ่งนี้ก็ไม่ได้แจกนะแต่ว่าพรุ่งนี้ก็แจกเป็นปกติอะไรเงี้ย ห้องละ500เพชรนะคะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันมียศบนหัวแล้วก็เข้าเรียกห้องมาเล่นด้วยกันได้เลยนะแล้วก็จะมีอะไรวะเขาเรียกว่า ของสมน้ำหน้าคุณเล็กๆน้อยๆให้ดีไหม คนไหนที่เข้าตี้เฟรมทันแล้วพาเฟรม Booyah ได้นะคะเฟรมจะแจกเพชรทั้งตี้เลยโอเคเปล่า1 Booyah แจกเพชรทั้งตี้โอเคไหมแต่ว่าวันนี้ยังไม่เคยโดนเลย อ่ะ คนในทีมเริ่มมีกำลังใจละ วิ่งหากระสุนใหญ่เลย อุ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย ใครวิ่งตามเฟรมแวบๆอ่ะ อุ้ยมันไม่ใช่แล้ว เฟรมว่าศัตรูนะ อ๋อไม่ใช่เพื่อน จีบใครอะจีบเฟรมเหรอ <laughs> ทำอะไรอ่ะเฟมไปหาที่แลกไอซ์วอลกันเถอะเฟมไม่มีอ่ะ ผมเบอร์4ผมจริงจังละอ้าวเหรอ กำลังใจมันฮึดสู้ขึ้นมาเหรอ <coughs> อย่าลืมเตือนให้เฟมแอค sub ด้วยนะคะ เฟมลืมเลยนะน่ะ ระแวงไปหมดละ <laughs> ขำอ่ะ ต่อให้เฟมตายใช่ปะเพื่อนก็ยังทำภารกิจได้ต่อนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าแบบ เฟมตายแล้วเราทุกคนก็จะทำไม่ได้ทำได้ค่ะทำได้ ตอนนี้ยอดไลค์300แล้วครับทุกคน โอ้โห ใกล้จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการแจกเพชรวันนี้แล้วว่าสั้น เดี๋ยวเฟรมจะขึ้นอันนี้ให้ทุกคนแบบสบายใจด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้สร้างห้องแจกเพชรห้องใหญ่เนี่ยเฟรมจะให้500ไลค์นะ เอ้ย500เพชรนะคะ เดี๋ยวขอพักตรงนี้ก่อน พักตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวขอพิมพ์ก่อน 1 Booyah YAH อ้าว โอ้โห ภาษาแล้วนะ1 Booyah YAH แจกเพชรทั้งตี้นี่ แจกจนกว่าจะครบนั่นแหละ ทำไงดีอะเอาไว้ข้างบนละกัน อ่านออกเปล่าอะรำคาญบอกนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ กลัว จะได้มีกำลังใจในการเล่น โอ้ยกระตุกมากเลยอะจออะ กำลังจะได้มีกำลังใจในการเล่นนะคะ เฟรมก็จะได้ไปสู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย ไอมันกด sub เหรอ จริงไหมเนี่ย ขอบคุณ supporter จากด้วยครับ นันนลินขอบคุณนะ ติ มีใครทำอะไรอยู่ตรงนั้น ช่วยเพื่อนก่อน <laughs> เราใส่อันนี้วิ่งไปตลอดเลย อ้าว อ้าว ยิงไม่โดนเลยอะครับทุกคน เฟรมขอ อุ้ยมีกระเป๋าแล้ว ดีใจจุง โอ้โห สัตว์เลี้ยง ก็เลือกเอาละกันนะคะ ว่าจะเอาเพชรหรือว่าบัตรเปลี่ยนชื่อเนาะ บัตรเปลี่ยนชื่อก็ให้ทุกคนค่ะ ส่วนเพชรก็เอาไปคนละ172เพชรค่ะ ส่วนห้องใหญ่นะคะ คนละ500เพชรนะ เอ้ยไม่ใช่ รางวัลละ500เพชร ทำไมพี่ไก่จัง เฟมเป็นผู้เล่นใหม่นะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้เฟมด้วยนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาแหละที่จะเป็นไก่นะคะ เฟมไม่ซีเรียสหรอก ไม่เน้นเล่นค่ะ เน้นลีลา โอ้ ช่วยด้วย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ กระสุนก็ไม่มี เชิญมาเล่นด้วยหน่อย ไม่ได้หรอก เราเล่นเราเล่น เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ถึงตอนเชิญยังไม่ถึงตอนเชิญ500ไลค์สร้างห้องแจก500เพชรนะคะ โอ้ยไม่มีไอวอลอะไรเลย แม่หนูจะตายแล้ว ขอโทษ เฟรมตายภารกิจไม่ล้มเหลวนะ กุ๊กกุ๊กว่าสั้น ไม่เป็นกำลังใจให้หน่อยหรอ มันไม่มีความสุขที่ได้เจอกันแล้วหรอ หนูทำอะไรผิด ไอ้ไก่ แกนะสิไอ้ไก่ ไอ้ต้นไอ้ไก่ ขอบคุณสำหรับการแชร์นะคะ แล้วก็การติดตามนะคะ ตอนนี้300ไลค์แล้วทุกคน 500ไลค์เดี๋ยวเราเริ่มสร้างห้องแจกเพชรกัน ส่วน Booyah ทั้งตี้เนี่ยก็ ขอให้ทำได้แล้วกันเนาะ ขอให้ได้สักตี้หนึ่งต่อวันก็ยังดีนะคะ หรือบางคนน่ะที่เขาแบบ Booyah ทุกวันอยู่แล้วอะเขาก็จะไม่ซีเรียสหรอก แต่เราอะ บอกเคยได้ Booyah Booyah เป็นเรื่องยากมาก แต่ว่าการพ่ายแพ้ เป็นเรื่องง่ายมาก เดี๋ยวแฟนขอเปลี่ยนอันนี้ก่อนนะ สีมันไม่น่ารักอะ เอาสีแดงดีไหมหรือสีชมพูดี สีแดงดีกว่านะ เอาแดงแบบ เธอช่วยตอบหน่อยไหม แดงอุบาทมากเลยอ่ะเนี่ย แดงเข้มๆแบะ โอ้โห แสบตาบ้าข้างบนอ่ะ เดี๋ยว อันเครื่องหมายตกใจอยู่ใส่ สรุปก็คือ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ไม่มีการชนะอีกแล้วเหรอ โอเค ได้ตามนั้น Custom เหมือนสีเสื้อเลยใช่ พยายามให้มันเป็นเหมือนสีเสื้อทำไมมันออกสีส้มวะนะ มันดูลกหน้าลกหลังไหมลกตัวลกทุกอย่าง เปลี่ยนเป็นสีขาวดำได้ไหม มันเป็นอะไรมันแสบตาป่ะ ต่อเลยนะคะทุกคน1 Booyah แจกเพชรทั้งตีนะคะ ขออนุญาตรับ add add เพื่อนก่อนนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์จะเข้าสู่400ไลค์แล้วครับ350 500ไลค์เดี๋ยวเราเริ่มอุ้ยหายไปไหนอะ500ไลค์เดี๋ยวเราเริ่มสร้างห้องกันเลยนะคะ500ไลค์ LIKE ใครที่เข้าห้องทันขอให้โชคดีนะคะ ใครเข้าไม่ทันรอก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นแบบการแจกเพชรเนาะ ก็ต้องใช้ความพยายามเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะสำหรับวัน นี้นะ แอดเลยได้เลยค่ะ 129
Like an outcast. I ain't gonna take that, stay back.
11
I'll be swinging hard till the hits come in all caps.
9769 9769
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that.
อ้าว ทำไมเป็นฮิ วโก้อะ
I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back.
129 11 9769
I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this.
292 อุ้ย ลืมเลข 2
I'ma steal everybody's lane, call it shoplift.
92
Sick of hearing everyone complain when they thoughtless.
โอเค พี่น้องเหรอ โอเคได้ครับ
Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame.